Hi, my name's Chak. I went to Lancaster University for my undergraduate. I graduated with an upper second class honor. I am teaching mathematics and physics for IGCSE and A-level students and also with GED and SAT. ผมมีประสบการณ์สอนมาแล้วประมาณ 2 ปีนะครับ ได้เจอนักเรียนหลายร้อยคน นักเรียนที่มาเรียนก็มีตั้งแต่ระดับไม่มีพื้นฐานเลยปานกลางจนไปถึงระดับแข่งขันก็สามารถสอนได้ทุกระดับครับ ก็ถ้านักเรียนไม่มีพื้นฐานมาเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มปูพื้นฐานให้ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่นิยาม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะพาน้องๆทำโจทย์นะครับ เป็นโจทย์ที่ออกบ่อย เริ่มจากพื้นฐานไปจนถึงระดับแข่งขันครับ ก็คือส่วนใหญ่ครับผมจะใบ้นักเรียนมากกว่าการเฉลยเนาะอย่างหลาย ๆ ที่ก็จะเฉลยเลยนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนจำตามเป็นเหมือน model solution ไปสอบ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะใบ้นักเรียนให้นักเรียนคิดได้เอง เพราะว่าเวลาไปเจอข้อสอบจริงเนี่ยนักเรียนจะได้พยายามทำเองได้มากกว่า ก็คือนักเรียนส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ เป็นเพราะว่าน้องไม่รู้ว่าเรียนแล้วจะเอาไปใช้ทำอะไรได้ใช่ไหมครับในชีวิตประจำวันไม่เห็นค่อยได้ใช้เลย เพราะฉะนั้นในการเรียนในห้องเรียนก็คือผมจะบอกน้องว่าโอเคเรียนเรื่องนี้นะเช่นตรีโกณมิติเอาไปใช้ในเรื่องอะไรได้บ้าง พอน้องรู้ว่าบทเรียนในห้องเรียนสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง น้องก็จะมี motivation ในการเรียนมากขึ้นครับ ในความคิดของผมนะครับคลาสเรียนที่ประสบความสำเร็จคือผมสามารถสอนน้องแล้วน้องทำโจทย์ได้ ไม่ใช่แค่โจทย์ที่ในเฉพาะในห้องเรียน ก็คือถ้าน้องไปเจอข้อสอบจริงที่โจทย์พลิกแพลงจากที่ครูสอนในห้องเรียนแล้วน้องยังสามารถทำได้อยู่ อันนั้นผมถือว่าเป็นการเรียนที่ประสบความสำเร็จครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเรียนคณะอะไรดีในระดับมหาวิทยาลัย พี่แนะนำให้ลองค้นหาตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็คณะนั้นต้องการ requirement อะไรบ้างในการสอบเข้า แล้วก็ตั้งใจฝึกฝนพัฒนาตัวเองเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยในคณะนั้นๆครับ ก็สำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะครับที่กำลังหาที่เรียนให้บุตรหลานก็เชิญชวนที่ The Planner นะครับเดินทางสะดวกราคาสมเหตุสมผลครับ แล้วก็ติวเตอร์ติวตรงทุกวิชาครับ
ติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียของ The Planner Education ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัย และความรู้ดีๆ แน่นอน สมัครติว add ไลน์ @theplanner